สิขึ้นมาลองงำข่อยแม่นบ่นี่
บ่ครับบ่งามครับบ่งามครับ
เดี๋ยว เจ้าเป็นลูกเจ้าของร้านแม่นบ่
ครับผม
อันเจ้าเจ้าคือเป็นหนาจังสี่บัดนี้เจ้าคือแต่งหนาจังสี่
เพิ่นบังคับมา
เตี้ย
ครับ
จริงๆแล้วเขาบ่มาเป็นนักร้องกันบ่ไอ้
โอ้ตะกี้ขอแต่งใส่ชุดลิเกแล้วรอผู้แล้ว
เจ้าเป็นลิเกตี
แม่นครับผม
บ่ถือขนมข่อยละบัดนี้
เอาเป็นหยังก็มาบ่ถึงบัดเนี่ย
อันข่อยเป็นนักร้อง
อ๋อเป็นนักร้องบ่
แม่นมันคนละศาสตร์คนละศิลป์กัน
อ๋อครับผม
เจ้าเป็นลิเกเจ้าล่ำลิเกได้บ่
รับได้ครับผม
ใส่เบิ่งขนาดเบิ่งก็ดูราชาศิลป์ลิเก
เอาบ่มีดนตรีป่ะครับ
อ่ามีมีอาจารย์มาเต็ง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 
อ๋อ
โอ้ยโอ้ย นี่ตี
ครับเอาแค่นี้พ่อก่อนครับ
เจ้าลิเก
ครับ
เจ้าเจอหมอลำซิ่งคือยังข่อยแอวหมอลำซิ่ง
อ่ะ
อาจารย์อาจารย์ลองดูซิดนตรีลำซิ่งสิ ลงมาลงมา
น้องมาบอก
ลูกเจ้าของร้านมา
ครับผม
มาแบตเทิลกันเอวมา
อ่ะ
ไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันโกงกันนี่ว่าลิเกเขาไปดองซี
เอาเหรอ
ออนช่อยเอาไหมอาจารย์ ปีมารีปียุทธ ผู้ให้กับพ้องกันอยู่แล้วยังสิมาตินยังสี่อยู่
<laughs> ครับผม
เอายังสี่เจ้าขึ้นสิขึ้นมาลองเพลงกันบ่
ครับผม
ไปถามดูเป็นยังมุเจ้าขึ้นจางไฟมากเลยทีที่สองทีที่สามทีดี ไม่ยังอีก
เกือบขาดแล้วเต้นร้ายนะ
สร้างเราเป็นเจ้าของร้านเห็นยังเห็นเรื่องมือนี่เรื่องกันได มือนี่สิขึ้นมาลองเพลงยังครับไอ้
ขออภัย ผลงานเพลงอ้ายมีเหตุผลครับ
ไอ้มีเหตุผล
ครับผม
หลายผลบ่ครับ
กะร้อยเหตุผล
แนะนำตัวเนี่ยเพราะว่าแต่ว่าเขาที่จำได้บ่หนาจังสี่หนาแต่งมาจังสี่จำได้บ่หลาย
อ่าไม่บ่มีใครจำผมได้หรอกครับผม
อ่ะโอเคมาไอ้มีเหตุผล
<laughs>
ได้อยู่บ่
ได้อยู่ครับได้อยู่ครับผม
มา
เล่นตลกบ่ให้เก่งครับผม
ปาดขนาดบ่กินนี่นี่
ครับ
อันนี้ไม่ได้เตรียมกันมานะฮะ เพิ่นขึ้นมาเสื้อร์ไผ่เลยมือนี่ขอบคุณที่ให้เกียรตินะครับวันนี้
ขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับผมที่ให้โอกาสน้องๆแล้วกันนะ
ช่วงนี้ส่งกำลังใจพี่เบิ้มทุบราชด้วยเนาะ
ครับได้เลยครับพี่
แล้วคอยเสียเดี๋ยวพี่เอง
หากที่เจ้าให้มา มันมีค่าสำหรับตัวอาย อายบอกเคยสิทำร้ายมัน อายนี่แค่เพียงเจียมตัวก่อนทุนหัวสิมาผัวพันโปรดอย่ามาทิ่มความฝัน